สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงนะคะ วันนี้ทักทายกันค่ะว่าช่วงกลางวันทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรบ้างเลย ก็ในฐานะที่เป็นนักขายที่ดินหรือในหน้าขายที่ดินนะคะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ถือว่าเป็นเวลาทองคำหรือเป็นเวลาทองเลยล่ะค่ะที่จะเป็นเวลาที่เราจะได้มีโอกาสได้เจอลูกค้า แล้วก็มีโอกาสได้พาลูกค้าไปดูที่ดินหลาย ๆ แปลงนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำงานใช่ไหมคะ ก็จะมีเวลาที่จะออกสำรวจที่ดินที่สนใจ หรือว่าออกดูอสังหาริมทรัพย์ที่สนใจในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ในหน้าก็เช่นกันค่ะในหน้าในวันธรรมดาเนี่ยอาจจะมีเวลาว่าง มีเวลาส่วนตัว มีเวลาหาข้อมูล มีเวลาทำกิจกรรมภายในครอบครัวค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถือเป็นเวลาของลูกค้าเลยนะคะสำหรับในหน้าขายที่ดินค่ะ หรือว่าในหน้าขายบ้านก็แล้วแต่ค่ะ ท่านอื่นๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ ซึ่งในเขตระยองแล้วก็เขตบ้านฉางก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่อยู่ในโซนนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่ทำงานประจำเนาะหรือแม้ว่าไม่ได้ทำงานประจำส่วนใหญ่ก็จะมีกิจการแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเวลาว่างแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรืออาจจะมีเวลาว่างเฉพาะในช่วงเย็นของแต่ละวันแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอมีเวลาว่าง พอมีเวลาที่แบบว่าสามารถที่จะออกสำรวจที่ดินได้ก็เริ่มนัดในหน้านะคะ ซึ่งเราก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะว่าไม่ว่าในหน้าไม่ว่าเจ้าของที่ดินหรือ ลูกค้าจะนัดมาเวลาไหน เราก็จะสามารถจัดสรรให้ได้หรือ อีกมุมหนึ่งในที่ดินทุกๆแปลงที่เราขายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเวลาที่เราโพสต์อะค่ะ เราก็จะพยายามอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอธิบายพื้นที่ข้างเคียง แชร์พิกัดตำแหน่งที่ดินแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยเราก็จะใส่ไปเลยเพื่ออะไรคะ เพื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยลูกค้าก็จะสามารถไปชมที่ดินเองได้โดยที่ไม่ต้องนัด หรือลูกค้าสามารถที่จะไปดูบริเวณโดยรอบศึกษาข้อมูลโดยรอบอะค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะซื้อที่ดินแต่ละที่อะค่ะ ที่เขาลูกค้าสามารถที่จะแบบ วนดูที่ดินวนดูสภาพแวดล้อม ลองคุยกับเพื่อนบ้านข้างเคียงแบบนี้ค่ะ หรือเข้าไปดูที่ดินเช้าสายบ่ายเย็นแบบนี้ก่อนจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมูลค่าที่เยอะใช่ไหมคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยกว่าจะได้เงินแต่ละก้อนมากว่าจะสะสมเงินเพื่อจะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะดังนั้นนะคะ การใช้เวลาในการตัดสินใจนานก็เป็นเรื่องปกติสำหรับการซื้อที่ดินนะคะ อย่างเช่น แปลงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แปลงนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ รายล้อมก็จะเป็นไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติละค่ะในที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึง ซึ่งเราพาทุกคน มาไลฟ์สดดูบ่อยๆ หรือพาทุกคนมาดูบรรยากาศจริงอยู่บ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆอะค่ะลูกค้าก็จะได้ชินกับบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่ารายล้อมแถวนี้เป็นอะไรเผื่อท่านไหนมีคำถาม เผื่อท่านไหนที่กำลังจะ จะซื้อที่ดินจะเลือกที่ดินนะคะก็จะได้มีคำถามก็จะได้ถามเรา เราก็จะได้ตอบได้ในมุมที่เราอยู่ในสถานที่จริง เพราะว่าสถานที่จริงตรงนี้ค่ะ ก็ต้องแบบว่าด้วยความที่เป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมคะ บางครั้งอะค่ะ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีสิ่งจูงใจ หรือไม่ได้มีภาพที่สวยงามในแปลงที่ดิน เพราะว่าถือว่ายังเป็นที่ดินเปล่า แต่ว่าขึ้นอยู่กับมุมมองของลูกค้าเข้ามาดูที่ดินเสร็จแล้วเนี่ย จะมองเห็นภาพในอนาคตว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าเราซื้อเก็บไว้แล้วล่ะ เราจะเอาไปทำอะไรบ้างแบบนั้นมากกว่า แต่ว่าในมุมของคนขายหรือเรนูที่ทำขายอะค่ะ เราก็ชอบที่ดินแปลงนี้อยู่แล้วนะคะ คือก่อนจะตัดสินใจซื้อนั่นคือชอบส่วนตัวก่อน แล้วก็มองไปถึงอนาคตของบริเวณแถวนี้มาก่อนว่าแถวนี้นะ ถ้ามีคนบุกเบิกมาสักหนึ่งคน ที่จะมาปรับปรุงที่ดิน มาทำขยายไฟฟ้าประปาขยายถนนเข้ามาถึง แล้วก็มาแบ่งแปลงย่อย แบ่งแปลงขายเพื่อให้ลูกค้าได้จับจอง ความอุดมสมบูรณ์หรือความมีสีสันหรือความเจริญจะเข้ามาเยอะแค่ไหนแบบนี้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เรามองดังนั้นนะคะลูกค้าที่เข้ามาดูหรือลูกค้าที่แบบว่าอาจจะชอบความสมบูรณ์แบบความเจริญมีเพื่อนบ้านข้างเคียงรายล้อม อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ที่ดินแปลงนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับท่านไหนที่ชอบพัฒนาท่านไหนที่ชอบความเริ่มต้น ท่านไหนที่ชอบแบบว่ามาเห็นสภาพดินดั้งเดิม เราจะสร้างอะไรลงไป เราจะปลูกต้นไม้แบบไหน เราจะสร้างบ้านแบบไหน เพื่อให้บ้านมันมีมูลค่ามากขึ้น เพื่อให้บ้านมันน่าอยู่มากขึ้นแบบนี้ค่ะ สิ่งแปลงนี้จะตอบโจทย์แบบนั้นนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ด้วยไอเดียด้วยความคิดของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน หรือด้วยงบประมาณด้วยความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มุมมองของเรนูที่มองตรงนี้ก็โอเคมองว่าสวยมาก ชอบมากบรรยากาศดีมาก แต่แล้วก็เลยอยากจะนำส่งดีๆ อยากจะพยายามสื่อสารในมุมของบรรยากาศดีอะค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นเลยอยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาดูหลายๆรอบ ก็เลยจะพยายามจะถ้าเป็นไปได้ค่ะ ก็จะแชร์พิกัดแชร์ location ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ เผื่อบางครั้งอะค่ะ ลูกค้าอาจจะแบบอยากยังไม่ได้อยากได้ แต่พอเข้ามาดูแล้วอาจจะชอบบรรยากาศ ก็อาจจะตัดสินใจก็ได้ หรือบางคนอยากได้มากๆ อยากได้ที่ดินสักหนึ่งแปลง อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง บนที่ดินของตัวเอง เห็นจากที่เราไลฟ์สด เห็นจากรูปภาพที่เราไลฟ์สดไป พอมาดูที่ดินจริงอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่ละท่านอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าบางทีสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรานำเสนอบางครั้งเวลาที่มาสัมผัสจริงมันอาจจะไม่ใช่หรือมันอาจจะมากกว่า อาจจะน้อยกว่า ประมาณนี้ค่ะ นี่คือในมุมที่เราอยากจะสื่อนะคะ ดังนั้นแปลงนี้ค่ะก็เป็นที่ดินแบ่งขาย เราก็เลยจะพาทุกคนมาดูในหลาย ๆ บรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าถ้าเป็นไปได้นะคะตอนสายๆหรือไม่ก็ตอนเย็น ซึ่งตอนเย็นแน่นอนค่ะบรรยากาศดีมาก เพราะว่าเรายังสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็รายล้อมแถวนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาใกล้ทะเลใกล้หาดแม่รำพึงค่ะ ก็จะมีลมพัดเบาๆ แต่ความกังวลของลูกค้าที่แบบว่าที่ดินใกล้ทะเลเนี่ยจะมีสึนามิไหมจะมีพายุที่แบบมาทำลายบ้านเรือนเราหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะ ด้วยรัศมีของเขาเนี่ยมันจะใกล้ มันจะใกล้หาดแม่รำพึงประมาณกิโลเมตรกว่าๆประมาณนี้ค่ะสึนามิหากสึนามิมาเนี่ยค่ะก็อาจจะมีแรงต้านหลายๆอย่างกว่าจะมาถึงเราแต่ว่าในโซนนี้นะคะที่เป็นโซนของระยองโซนนี้จะไม่ใช่โซนที่เป็น โซนที่จะรองรับสึนามิประมาณนี้ค่ะเพราะอยู่อ่าวไทยพออยู่อ่าวไทยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอะไรอย่างอื่นที่รายล้อมอยู่นะคะโอกาสเกิดสึนามิเท่าที่อ่านข่าวหรือว่าดูข้อมูลมาจะไม่ค่อยมีแต่ว่าโอเคโซนที่เป็นอันดามันอันนั้นอาจจะเป็นโซนหนึ่งนะคะแต่โซนอ่าวไทยในฝั่งระยองของเราเนี่ยค่ะจะยังไม่มีข่าวหรือยังไม่มีข้อมูลที่จะมีโอกาสในเกิดสึนามิดังนั้นก็ปลอดภัยนะคะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ค่ะเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่เราคาดการณ์กันไม่ได้เนาะก็มีข้อมูลไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่โซนนี้ค่ะก็ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าเราเขียนคำว่าใกล้หาดแม่รำพึงเนี่ยแต่ว่าก็จะมีรัศมีประมาณกิโลเมตรกว่าๆอยู่เหมือนกันแต่พอกิโลเมตรกว่าๆนะคะมันก็ไม่ได้ไกลมากนักในมุมของทะเลนะคะเพราะว่าจากสุขุมวิทมา จากถนนสุขุมวิทที่เป็นถนนที่ขนานกับหาดแม่รำพึงนะคะจะไปที่หาดแม่รำพึงก็ประมาณ3หรือ4กิโลเมตรแบบนี้ค่ะแต่ของเราเนี่ยอยู่กึ่งกลางอยู่ค่อนไปทางทะเลแล้วแล้วก็มีถนนที่จะเชื่อมไปยังทะเลหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัดช่นหรือทางด้านร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนค่ะก็คือสามารถเชื่อมไปยังทะเลได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านเราเหงาๆเราอยากจะไปปิกนิกริมทะเลหรือตอนเย็นเราอยากจะไป จ็อกกิ้งไปอยากวิ่งออกกำลังกายริมทะเลแบบนี้ค่ะก็ขับรถออกไป 2-3 นาทีก็ถึงแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นความใกล้ทะเลของที่ดินแปลงนี้นะคะแล้วก็ยังใกล้ถนนสุขุมวิทซึ่งถนนสุขุมวิทก็เป็นถนนหลักของในเขตระยองนะคะที่จะเชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆที่จะเชื่อมตัวเมืองระยองเชื่อมไปยังจันทบุรีไปยังตราดแบบนี้ค่ะถนนสุขุมวิทก็อยู่หน้าปากซอยนะคะจากตรงนี้ไปที่ถนนสุขุมวิทก็ประมาณ1หรือ2นาทีก็ถึงแล้วแล้วก็ ขับรถไปที่ในตัวเมืองระยองไปเซ็นทรัลไปห้างแหลมทองแบบนี้ค่ะก็ประมาณ10หรือ15นาทีก็ถึงแล้วนะคะนี่ก็คือความสะดวกสบายทำเลใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะคะเลยบอกได้เลยค่ะว่าตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยยิ่งในเมืองเนี่ยมีความแออัดยิ่งในเมืองมีตึกรามบ้านช่องที่ค่อนข้างหนาแน่นใช่ไหมคะออกมาอยู่นอกๆออกมารับอากาศบริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งที่บางครั้งผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองก็อยากจะได้บรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆนะคะเลยทำให้โซนนี้ค่ะเริ่มจะมีโครงการบ้านจัดสรรมาทำมากขึ้นนะคะเพราะว่า1คืออากาศ2ก็คือราคาที่ดินยังถ้าเทียบกับในตัวเมืองจริงๆมันอาจจะเทียบไม่ได้นะคะแค่ให้เห็นมูลค่าแค่ให้เห็นตัวราคาต่อตารางวาเท่านั้นเองแล้วก็เพื่อให้ลูกค้าได้แบบว่าได้มองภาพไปถึงอนาคตด้วยเหมือนกันถ้าปัจจุบันเนี่ยเราซื้อในราคาตารางวาละเท่านี้อนาคตถ้ามีบ้านเรือนเกิดขึ้นเยอะแยะมีเพื่อนบ้านมากขึ้นราคามันจะปรับขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้วจะมีกลุ่มคนผู้ใดจะมีกลุ่มลูกค้าไหนบ้างที่จะมาสนใจที่ดินแปลงนี้ประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพนะคะให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะนอกจากเห็นความแตกต่างในเรื่องความเป็นชุมชนกับในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ ยังเรียกได้ว่าอยู่ชานเมืองแล้วกันนะคะ เป็นทำเลชานเมืองที่เหมาะสำหรับการทำที่อยู่อาศัย เป็นทำเลชานเมืองที่เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะ อย่าง 200 ตารางวาที่เราแบ่งแปลงอยู่ตรงนี้ค่ะ ในราคา 890,000 บาทเนี่ย 200 ตารางวาหรือครึ่งไร่เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นราคาบางที่ในโซนใกล้ๆเนี่ยยังทำไม่ได้เลย แต่โอเคด้วยความของเราเนี่ยเป็นที่ดินที่เราพัฒนาเพิ่มขึ้นมา เราตัดถนนเข้ามา เราขยายไฟฟ้าประปาเข้ามา ราคาที่ดินก็เลยยังเป็นราคาที่แบบว่าใกล้เคียงกับราคาดั้งเดิมของที่นี่ อาจจะต่างขึ้นมาหน่อยก็ตรงที่เรามีไฟฟ้าเข้ามาถึง เรามีประปาเข้ามาถึง เรามีถนน 8 เมตรเข้ามาถึงนะคะ ซึ่งเหล่านี้แหละค่ะก็จะเป็นความต่าง แต่บรรยากาศโดยรอบอะค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินค่ะ อยากให้เข้ามาดูตรงนี้ค่ะว่าเข้ามาดูแล้วจะว้าวเลยจากถนนทางเข้าจะมีต้นไม้ต้นมะม่วงที่แบบว่าบ้านพักอาศัยที่อยู่ริมถนนนะคะเขาปลูกเอาไว้เขาต้องการความร่มเย็นในบ้านแบบนี้ค่ะ แต่พอเข้ามาตรงนี้มันก็จะดูโล่งมันก็จะเห็นวิวภูเขา แต่นั่นนะคะพอพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมคะเราก็จะสามารถมองเห็นได้เลยค่ะว่าเราจะสร้างอะไรลงไปในที่ดินแปลงนั้นนะคะ ก็แปลงนี้นี่แหละค่ะแปลงนี้ก็เป็นอีกที่นึงเห็นไหมคะด้านหลังของเราก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะหาที่ดินเปล่าหรือจริงๆเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่จะ ทำคาเฟ่ทำร้านอาหารแบบนี้แหละค่ะก็แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำได้ค่ะด้วยความที่บรรยากาศดีเนาะแล้วก็ถนนหนทางเข้ามาเนี่ยไม่ยากเลยเราตัดถนนเข้ามาที่8 เมตรด้วยสะดวกด้วยราคาที่ดินก็ไม่แพงเราลองไปเทียบดูกับพื้นที่แน่นอนนะคะพื้นอย่างร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยเขาเป็นที่ดั้งเดิมแล้วเขาทำสวนมะพร้าวอยู่แล้วเนาะเขาก็จะมีการปรับพื้นที่เพื่อจะทำเป็นร้านอาหารทำเป็นรีสอร์ททำเป็นคาเฟ่แบบนี้ค่ะแต่ของเราเนี่ยถ้าสร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นร้านอาหารซึ่งลูกค้ากลุ่มที่จะมาใช้บริการร้านอาหารเดี๋ยวตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าเอ๊ะจะ มีใครที่จะเข้ามาใช้บริการร้านอาหารโซนนี้หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าพอเราเข้าไปที่ร้านอาหารจริงๆแล้ว มีทั้งกลุ่มทัวร์ มีทั้งต่างชาติที่เขามาพักผ่อนในโซนนี้แล้วก็มีทั้งคนในเมืองที่จะเข้ามา ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอะค่ะเพราะปัจจุบันนะคะการโฆษณาต่างๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องติดป้ายหน้าร้านแล้วถูกไหมคะมีการมีโซเชียลซึ่งโซเชียลก็สามารถไปได้ทั่วประเทศเราสามารถโปรโมทร้านทางโซเชียลได้นะคะแปลงนี้ก็เลยแบบว่าเป็นอีกมุมนึงที่แบบสำหรับท่านไหนที่ชอบสไตล์คาเฟ่ชอบร้านอาหารนะคะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อยากให้เข้ามาดูแล้วก็มาใส่ไอเดียลงไปในที่ดินค่ะเผื่อจะสามารถทำไอเดียดีๆในการ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินแปลงนี้ได้นะคะเพราะว่าด้วยความที่วิวภูเขาหันหน้าทิศไปด้านทิศตะวันออกทิศตะวันตกชัดเจนแบบนี้แหละค่ะแล้วก็รายล้อมตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีบ้านเรือนที่เยอะมากนักที่จะแบบว่า สมมุติว่าเราเปิดเพลงบ้าง หรือว่าเรามีที่คนเข้ามาร้านเยอะๆ ใช้มีรถเข้าออกเยอะๆแบบนี้ค่ะ อย่างน้อยก็จะไม่ได้รบกวนเพื่อนบ้านมากนักแบบนี้เนาะนี่ก็คือเป็นทำเลโล่งๆของตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูอีกทีนึงนะคะเผื่อเราจะได้ชมบรรยากาศไปด้วยกันในตอนเที่ยงค่ะ เพราะว่าเผื่ออีกมุมหนึ่งก็คือเผื่อท่านไหนที่กำลังชอบที่ดินอยากดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะได้ร่นระยะเวลาในการที่จะมาชมที่ดินจริง เพราะเราพาชมที่ดินแล้วในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแปลงนี้ที่บอกว่าบรรยากาศดีที่มันมีบรรยากาศที่แบบโล่งๆโปร่งสบายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งเราก็ ที่ดินตรงนี้นะคะ ดั้งเดิมอ่ะก็จะเป็นที่ต่ำนะคะ อันนี้ก็เรียนตามตรงเป็นที่ต่ำแต่ว่าไม่ได้ขุดดินขาย แปลงนี้เราไม่ได้ขุดดินขายเลย เพียงแต่ว่าเป็นที่ที่ต่ำที่แบบสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเคยปลูกข้าวแล้วพอไม่ได้ปลูกก็จะมีแบบต้นบัวเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย หลังจากนั้นก็ปล่อยร้างไปเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ทีนี้พอเรามาเห็นแปลงนี้เราก็เห็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ที่แบบโล่งๆโปร่งสบายแบบนี้อยู่เหมือนใจกลางหุบเขาประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราแบบมาถมแล้วก็มาแบ่งล็อกแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือบ้านเรือนยังไม่เยอะ แล้วก็สองก็คือสำหรับท่านไหนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ ท่านไหนที่ชอบปลูกต้นไม้ หรือท่านไหนที่ชอบอยู่บ้านแบบนี้ค่ะ เราก็เลยแบบว่าโอเค มาถมดินเพิ่มขึ้นนะคะเนี่ยค่ะเป็นที่เราเดินอยู่ตรงนี้ดินน่ะตรงนี้ก็คือดินที่เราถมแล้วนะคะ ดินที่เราถมปรับให้สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำแนวถนนเข้ามานะคะ ซึ่งตอนนี้ มีการรังวัดมีการลงหมุดเสาลงหมุดที่ดินไปแล้ว เราก็เลยจะมีขนาดที่ดินที่ชัดเจน เลยเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เข้ามาจับจองอะค่ะแต่คือการจับจองในที่นี้หมายถึงการจับจองเลือกแปลงอะนะคะ ส่วนการโอนกรรมสิทธิ์ก็คือพอเราได้โฉนดที่ดินมาเราก็ไปโอนกรรมสิทธิ์กันแบบนี้ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้เราวางแผนไว้แบบนั้นนะคะ ก็เลยพาทุกคนมาดูบ่อยๆ แล้วก็มีผังแปลงให้ทุกคนได้เลือก หลังจากที่เข้ามาดูแล้วเลือกแล้วลูกค้าชอบแปลงไหนก็จับจองกันได้เลยค่ะ แล้วก็นัดวันก็คือวันที่เราได้โฉนดแปลงย่อยออกมาเนี่ยเราก็ไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินเลย เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะคะ เป็นโฉนดแต่ว่ายังเป็นโฉนดแปลงรวมอยู่ ยื่นแบ่งแยกไปแล้วเรียบร้อย ลงหมุดที่ดินแล้วเรียบร้อย เหลือขั้นตอนการแบ่งโฉนดออกมาเป็นฉบับย่อยตามขนาดพื้นที่ตามขนาดแปลงที่เราลงโพสต์ไปค่ะ นี่แหละค่ะก็ รอบๆเป็นแบบนี้นะคะ โซนนี้โซนด้านข้างเนี่ยค่ะก็เป็นที่ดินที่เขาแปลงที่ดินที่เขาขุดดินขายเนาะก็จะเลยเป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยท่านไหนที่เลือกแปลง2ไร่ด้านนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแหล่งน้ำแบบนี้ก็จะเย็นๆสบายๆแต่ว่าปกติแล้วเวลาช่วงประมาณ ประมาณนี้แหละค่ะหน้าแล้งแบบนี้น้ำก็จะพร่องลงไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่ด้วยความที่ฝนตกมาค่ะน้ำก็เลยมาขังนะคะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยน้ำก็จะค่อยๆทยอยลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนของเราเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยค่ะ พามาดูตอนกลางวันแบบนี้โล่งๆแบบนี้เลยค่ะนี่เลย แล้วก็ลมพัดเบาๆนะคะด้านหลังฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้านที่ไปมองเห็นตึกที่อยู่ริมหาดแม่รำพึงแล้วก็แปลงด้านหลังเราหลังต้นยูคาลิปตัสอะค่ะตอนนี้ก็จะมีนักพัฒนาทำโครงการบ้านจัดสรร มาจับจองไปแล้วนะคะก็น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าเร็วๆนี้ในที่นี้ก็อาจจะปี2ปีประมาณนี้ค่ะก็จะเริ่มเห็นบ้านเพื่อนบ้านเกิดขึ้นนะคะแต่แปลงของเราอะค่ะก็จะมีแปลงว่างเปล่า อีกเยอะในรอบข้างอะนะคะที่เจ้าของที่ยังไม่ได้ขายก็เลยจะของเราเนี่ยยังไม่ได้มีความแออัดยังไม่ได้มีความอึดอัดใดๆค่ะเพราะว่าแปลงข้างเคียงยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะระดับดินของแปลงข้างเคียงก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเราก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะคะถมเผื่อเอาไว้นะคะเพราะว่าเผื่อดินยุบอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาดูแล้วอาจจะแบบ ระดับดินมันยังไม่ดีพอก็สามารถถมเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะเราเดินดูรอบๆสำหรับที่ดินแปลงนี้เลยตรงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะเราก็ทำการแบ่งขายขนาดเริ่มต้นที่200ตารางวาจริงๆด้วยความที่เนื้อที่รวมอะค่ะมีถึง11ไร่นะคะ11ไร่ทีนี้เราก็เลยไม่สามารถแบ่ง200ตารางวาได้ทั้งหมดก็อาจจะมีบ้างที่เป็น200ตารางวาอยู่2แปลงแล้วก็จะเป็น300เป็น1ไร่แล้วก็เป็น2ไร่แบบนี้แหละค่ะเพื่อให้มีเพื่อนบ้านที่หลากหลายเพื่อให้มีขนาดพื้นที่ที่หลากหลายค่ะลูกค้าก็จะได้ไม่ดูอึดอัดภายในนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรอบก็เป็นแบบนี้ นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ได้บรรยากาศมากๆเลยนะคะ แม้ว่า ข้างเคียงยังไม่ได้มีบ้านเรือนเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าทางเข้ามาเนี่ยก็เป็นชุมชนที่แบบหนาแน่นแล้วเหมือนกันนะคะตรงซอยทางเข้าร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนนะคะถ้าขับเข้ามาค่ะก็จะเห็นว่าสองข้างทางค่ะมีบ้านเรือนแต่ว่าบ้านเรือนแต่ละหลังด้วยความที่เป็น บ้านเรือนของพื้นเพ พี่น้องที่อยู่ในโซนนี้อยู่แล้วนะคะก็จะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันบ้างแบบนี้ค่ะแล้วก็พื้นที่บ้านแต่ละหลังก็ประมาณ2งาน1ไร่แบบนี้ค่ะก็จะไม่ดูแออัดเพียงแต่ว่าอาจจะมีต้นไม้เยอะหน่อยเพราะว่าพื้นเพแถวนี้ก็ชอบปลูกมะม่วงบ้างปลูก มะยงชิดบ้างแบบนี้แหละค่ะก็จะต้นไม้จะเยอะๆแล้วก็จะมีความร่มรื่นสบายๆนะคะขับเข้ามาแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีความโล่งแบบนี้เลยละค่ะนี่เลยเพราะว่าดั้งเดิมอ่ะก็จะเป็นที่ว่างเปล่าเนาะพอเราถมขึ้นมาก็เลยทำให้เห็นบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ สัมผัสลมเย็นๆสบายๆทั้งวันแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ขยายไฟฟ้าเข้ามาถึงหน้าแปลงแล้วนะคะเหลือขยายไฟฟ้าเข้า มาภายในโครงการอีกทีนึงนะคะแล้วก็ถนนเช่นเดียวกันค่ะถนนเราก็จะทำ8 เมตรเข้ามาจนถึงทุกๆแปลงเลยค่ะณปัจจุบันเนี่ยก็วางแนวถนนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเหลือแค่แบบว่าอาจจะเพิ่ม ดินลูกรังเข้ามาเพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างถนนมากขึ้นแล้วก็ให้ขับรถเข้ามาภายในได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ฝั่งที่เป็น200ตารางวาก็จะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกแล้วก็จะเห็นภูเขาไกลๆตรงนั้นเลยค่ะ เห็นวิวภูเขาแบบนั้นนะคะสำหรับ200ตารางวา300ตารางวาเช่นกันค่ะเฉพาะแปลงที่เป็นขนาด2ไร่นะคะที่จะ หันหน้าไปด้านทิศตะวันตกค่ะ แล้วก็หันด้านท้ายออกทิศตะวันออกนะคะก็สามารถรับแสงได้2ด้านนะคะเพราะว่าข้างเคียงเนี่ยยังไม่ได้มีบ้านเรือนที่มีแบบ2ชั้น3ชั้นไม่ได้มีบดบังบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้นะคะ ของเราก็11ไร่นะคะท่านไหนชอบตรงนี้ก็สามารถชวนเพื่อนๆชวนญาติพี่น้องมาเลือกด้วยกันนะคะสามารถเลือกแปลงข้างเคียงกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะเพราะว่าจริงๆตอนเที่ยงในโซนที่เป็นใกล้ทะเลโดยส่วนใหญ่ <laughs> ขอโทษทีค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะลมแบบเหนียวๆใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่เราใกล้ทะเลประมาณสักกิโลเมตรกว่าๆนะคะความเหนียวของทะเลก็เบาบางลงไปบ้างก็จะได้รับลมทะเลประมาณนี้ค่ะที่แบบเย็นๆอยู่นะคะ ตอนแรกอะคิดว่าตอนกลางวันเนี่ยแดดมันจะเป็นแดดแรงๆแรงๆแบบไหม้ๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีต้นไม้เยอะแต่ว่ากลายเป็นว่าอ๋อที่เนี่ยค่ะด้วยความที่ใกล้ทะเลลมก็จะเป็นอีกแบบนึงอะค่ะก็จะเย็นสบายๆเลยเหมาะมากๆเลยสำหรับท่านไหนที่ ชอบอยู่บ้านนะคะชอบอยู่บ้านชอบทำกิจกรรมที่บ้านแล้วก็ชอบพื้นที่บ้านที่มีเยอะๆแบบนี้แหละค่ะราคาก็ไม่ได้แรงเลยนะคะเพราะว่าราคาถ้าไม่ใช่แปลง200ตารางวาเราก็ให้ราคาอยู่ที่ 4,990 ต่อตารางวาซึ่งเฉลี่ยแล้วต่อ1ไร่เนี่ยก็ไม่ถึง2ล้านในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเรามั่นใจค่ะว่าแถวๆนี้นะคะคือที่ดินที่พร้อมอยู่ที่ดินที่พร้อมโอนนะคะโดยส่วนใหญ่ราคาก็จะมากกว่าไร่ละ2ล้านไปแล้วประมาณเกือบ3ล้านบ้าง3ล้าน5บ้างแบบนี้ค่ะซึ่งเป็นราคาของที่ดินแปลงแบบโดยเฉลี่ยนะคะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนี้ ด้วยความที่แถวนี้ค่ะ พื้นเพเป็นคนดั้งเดิมเนี่ยพื้นที่แต่ละแปลงของเขาก็จะเป็นผืนใหญ่อาจจะแบบ10ไร่20ไร่หรือ5ไร่6ไร่ซึ่งถ้าเกิดมีประกาศขายก็จะขายยกแปลงถูกไหมคะแล้วบางท่านอ่ะ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะซื้อแปลงใหญ่บางท่านต้องการเพียงแค่ที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านแบบนี้ค่ะก็เลยจะมองหาประมาณ100ตารางวาบ้าง200ตารางวาบ้างทีนี้แปลงนี้แหละค่ะเป็นแปลงที่เราตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับที่จะทำบ้านเองนะคะโดยเราได้ทำขนาดเริ่มต้นที่200ตารางวาราคาที่ 890,000 บาทนะคะก็เป็นราคาที่สมมติลูกค้าจ่ายค่าที่ดินแล้วยังมีงบเหลือที่จะไปทำบ้านยังมีงบเหลือที่จะไปออกแบบสิ่งปลูกสร้างออกแบบบ้านภายในให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะนี่เลยก็เลยแนะนำให้ แนะนำเลยค่ะท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะอยากให้เข้ามาดูมากๆแล้วก็อยากให้ชอบเหมือนเราแล้วก็อยากให้เห็น สิ่งที่แปลงนี้ค่ะมันจะสามารถสร้างมูลค่าในอนาคตได้อย่างน้อยๆเลยก็คือว่า1เรามีที่อยู่อาศัยที่แบบเราออกแบบเองใช่ไหมคะสมมุติเลือกที่ดินแปลงนี้แล้วก็2เรายังได้ทำเลของที่ดินที่มันใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อในระยองซึ่งแน่นอนนะคะพอระยะเวลาผ่านไปนอกจากนักท่องเที่ยวจะยังคงมาอยู่ ก็ยังมีผู้คนยังมีประชากรจากที่อื่นๆถิ่นฐานอื่นๆย้ายเข้ามามากยิ่งขึ้นก็จะส่งผลให้ดินบริเวณนี้หรือที่ดินบริเวณนี้ค่ะมันเพิ่มมูลค่าขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นเราควรจะมาซื้อตั้งแต่ตอนที่ราคามันยังไม่แรงตอนที่ราคามันยังเป็นราคาดิบๆอยู่เป็นราคาที่แบบราคาชาวบ้านชาวบ้านอยู่แบบนี้ค่ะก็แนะนำเลยค่ะท่านไหนชอบที่ดินเปล่าหรือกำลังจะมองหาที่ดินหรืออีกมุมหนึ่งก็คือท่านไหนที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนจากการฝากเงินที่แบงก์นะคะมาฝากเป็นโฉนดที่ดินมาเก็บเป็นโฉนดที่ดินดีกว่าเนาะเพราะโฉนดที่ดินอย่างน้อยก็ยังสามารถเห็นเป็นกระดาษหนึ่งใบแล้วก็ยังสามารถมองเห็นเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวของเราเอง พื้นที่ตรงนี้เราสามารถปลูกบ้านเราสามารถปลูกพืชผักต่างๆทำกิจกรรมต่างๆของเราเองในที่ดินที่เป็นส่วนตัวของเรานะคะนี่ก็เป็นข้อดีของที่ดินนะคะดังนั้นท่านไหนที่กำลังพิจารณาอยู่ก็อย่ามองข้ามตรงนี้ไปนะคะฝากเลือกฝากติดตามแล้วก็ฝากเปรียบเทียบดูอีกทีนึงค่ะแปลงนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% ณ ขณะนี้แต่เราเชื่อได้ว่าอย่างน้อยๆค่ะลูกค้าเข้ามาจับจองแล้วลูกค้าก็จะมีไอเดียในการทำให้ที่ดินแปลงนี้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ในมุมของคนขายเราก็จะมีหน้าที่ ในการที่จะขยายไฟฟ้าประปาแล้วก็ทำถนนกว้างที่8 เมตรแล้วก็ทำถนนให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาแล้วมีความสะดวกสบายด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายใกล้หาดแม่รำพึงแปลงนี้ค่ะ จะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่200ตารางวานะคะมีโปรโมชั่น200ตารางวาอยู่แค่2แปลงนะคะราคาอยู่ที่ 890,000 บาทค่ะ 890,000 บาทเป็นแปลงนี้เป็นโฉนดนะคะอยู่ในขั้นตอนการแบ่งแยกโฉนดอยู่ค่ะ เราเปิดให้ลูกค้ามาจองก่อนเสร็จแล้วเนี่ยพอได้โฉนดมาก็ค่อยนัดวันโอนที่สำนักงานที่ดินระยองได้เลยนะคะตอนนี้ก็ยังสามารถเป็นช่วงเวลา ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาทองอะค่ะในการที่จะลองขับดูบริเวณโดยรอบ แล้วเปรียบเทียบราคา แล้วก็มาจองที่ดินแปลงนี้กับเรานะคะ ก่อนที่คนอื่นจะจองไปก่อน ก่อนที่คนอื่นจะเลือกแปลงสวยไปก่อนเรานะคะ จองไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยนัดวันโอนกรรมสิทธิ์กันได้ค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ซีเรียสตรงที่ลูกค้าเข้ามาดูแล้วลูกค้าต้องชอบ ลูกค้าเข้ามาดูแล้วลูกค้าต้องเห็น ความสวยงามในที่นี้แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปในที่ดินแปลงนี้ เมื่อเราเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยมันจะสร้างความประทับใจให้เรายังไงได้บ้างนะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะ ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะ ง่ายๆเลยถ้าเกิดมาจากระยองนะคะ มาจากระยองขับเลยตลาดตะพงซ้ายมือ จากนั้นเขาก็จะมาเจอร้านอาหารขอโทษทีค่ะ ก็จะมาเจอเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอยเขายายดา ขับเลยมาก็จะมาเจอร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่ค่ะ On the way พอถึง On the way หรือจริงๆยังไม่ถึง On the way พอผ่านเซเว่นหน้าปากซอยเขายายดาค่ะ ให้เราชิดขวาเลยค่ะ พอชิดขวาปุ๊บก็จะมียูเทิร์นด้านหน้า ซึ่งตรงยูเทิร์นพอดีมองไปด้านขวาก็จะมีร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนอยู่ เราสามารถขับเข้ามาในซอยได้เลยจากตรงยูเทิร์นตรงนั้นค่ะ โดยที่เราไม่ต้องขับเลยซอย เพื่อจะยูเทิร์นกลับนะคะ เราสามารถเลี้ยวขวาเข้าในซอยที่มีป้ายร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนได้เลย จากถนนสุขุมวิทขับเข้ามาประมาณ 800 เมตร ให้มองซ้ายมือนะคะ มองซ้ายมือจะมีเขียนไว้ว่าร้านอาหาร ซอยลุงประโยชน์ เราก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเลยค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาในซอยลุงประโยชน์แค่ประมาณ 30 เมตร ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ก็คือเป็นทางเข้ามายังแปลงที่ดินแปลงนี้ ก็จะมาเจอขับมาตามถนนที่มีเสาไฟฟ้าอยู่อะค่ะ ก็มาเจอบรรยากาศตรงนี้เราจะมองเห็นวิวภูเขาไกลๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีพอเข้ามาทุกคนต้องว้าวแน่นอนค่ะ เพราะโอ้โหมันมีที่แบบนี้ด้วยเหรอ มันมีบรรยากาศแบบนี้ด้วยเหรอแบบนี้ค่ะ ลองขับเข้ามาดูค่ะ แล้วก็ชอบแปลงไหนเลือกแปลงไหนก็อย่าลืมติดต่อเรานะคะ อย่าลืมทำสัญญาจองกับเราก่อน ก่อนที่คนอื่นจะมาเลือกแปลงสวย แล้วก็ก่อนที่คนอื่นจะมาเลือกแปลงที่เราจัดโปรโมชั่นไปก่อนนะคะ ซึ่งจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 แปลงค่ะ 200 ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ 890,000 บาท เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับราคานี้เลยนะคะ มีเพียงแค่ 2 แปลงค่ะ แปลงละ 200 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 890,000 บาทนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ส่วนแปลงขนาดอื่นๆ ก็จะมี 250 ตารางวา 300 300 กว่า หรือไม่ก็ 1 ไร่ แล้วก็ ใหญ่สุดก็คือประมาณ 2 ไร่ 1 งานแบบนี้ค่ะ ซึ่งแปลงเหล่านั้นที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นก็จะเป็นราคาคิดตามตารางวาเลยค่ะ 4,990 ต่อตารางวา คูณเฉลี่ยแล้ว 1 ไร่ก็ไม่ถึง 2 ล้านนะคะ เป็น ราคาที่ดินเปล่าในราคาที่ไม่ถึง 2 ล้าน แต่ใกล้หาดแม่รำพึงใกล้ถนนสุขุมวิทเนี่ยต้องรีบจับจองแล้วนะคะ ท่านไหนชอบในเรื่องของที่ดินก็ฝากแปลงนี้ไว้อีกแปลงหนึ่งให้พิจารณานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ก็ฝากติดตามช่องนะคะ ในช่องเราก็จะมีโพสต์ภาพของที่ดินแปลงนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผังแปลง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศโดยรอบไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงนะคะเราก็จะใส่ไว้ที่ช่องอยู่เรื่อยๆค่ะ ชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ หรือไม่ชอบแปลงอื่นๆที่เราใส่ไว้ที่ช่อง เราโพสต์ไว้ที่ช่องค่ะ ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ ทุกๆแปลงที่เราไม่ได้ทำเอง ทุกๆแปลงที่มีคนอื่นฝากขายมา มีเจ้าของที่ใจดีฝากขายมาเนี่ย หากลูกค้าอยากเจรจา เรายินดีพาไปเจรจากับเจ้าของที่ดินได้เลยทันทีนะคะ เป็นราคาที่เราโพสต์ ราคาที่เราโพสต์ไปก็เป็นราคาที่มาจากเจ้าของที่ดินที่เป็นราคาที่เจ้าของที่ดินเนี่ยมั่นใจว่าจะขายได้ แล้วก็เป็นราคาที่ จะส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ก็นี่แหละค่ะเป็น สิ่งที่ช่องนี้กำลังจะสื่อไปยังลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ว่าราคาที่ดินแม้ว่าเป็นบางแปลงเราเป็นนายหน้า แต่ว่าเป็นราคาของเจ้าของที่ดิน เราไม่ได้บวกเพิ่มใดๆค่ะ ลูกค้าสามารถเจรจาเจอเจ้าของได้ทุกๆแปลง หรือเป็นที่ดินแบ่งขายตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ดินที่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะเพิ่มสร้างมูลค่าให้กับลูกค้าที่มาถือครองต่อจากเรา เพราะเรามีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ขยายไฟฟ้าประปาขยายถนนเข้ามาให้ แต่ว่าในการสร้างสิ่งปลูกสร้างในการสร้างมูลค่าภายในแปลงที่ดินย่อยของลูกค้าเนี่ยเป็นหน้าที่ของลูกค้าต่อจากเรา แต่เรามั่นใจค่ะว่าเมื่อเรามาบุกเบิกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือมูลค่าสิ่งที่จะตามมาคือราคาที่ดินที่มันสูงขึ้นแน่นอนค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ฝากติดตามช่องแล้วก็สนใจที่ดินแปลงไหนติดต่อเรามาได้ตามเบอร์ในหน้าช่องได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ